โทรบอก อี เอ ก่อน เที่ยงคืนนะ อีกห้าวินะ นับสาม สอง หนึ่ง ขอ ทองมาเลย เอาละฮะ ทองมาแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆวันนี้เราเปิดแพ็คกันใน stream เหมือนเดิม แต่เราจะไม่ชี้นำว่าเราจะเปิดแพ็คไหน เราจะให้คนดูใน stream บอกว่าเราจะเปิดแพ็คไหน คนดูพิมพ์มานะฮะ มีอยู่ หมื่นห้าพัน บอกเลยครับ จะเอาแพ็คไหน ใครที่เยอะกว่า หรือว่าลงลงความเห็นแล้วลงตัวว่าเปิดแพ็คไหน เอาแพ็คนั้น มีอยู่ หมื่นห้าพัน บริหารงานการเงินให้ดี ห้าร้อยกับ สองพันห้าร้อย ผมเชียร์แพ็ค Record Breaker ทำพี่คุ้มมาสองวันแล้ว เออจะจริงว่ะ สองพันห้าร้อย ครับ สายกาชาห้ามท้อครับอาจารย์ เฮ้ย เปิดน้อยเท่ากับรวย เฮ้ย เท่ากับว่าถ้าเราเบเกอร์เราจะได้เปิดอีกสี่ครั้งนะ เบเกอร์ห้า ห้าพันเราจะได้เปิดอีกสี่ครั้งนะ กด ห้าพัน ก่อนแล้วเหลือไปเปิดอีกสี่ เออ โอเค จัดไป จัดไป นะครับ แต่ Record Breaker ผมบอกเลยขออนุญาตกดทีเดียว นะครับ กดทีเดียว ผมขอกดทีเดียว นะ ในการที่จะเปิดไอ้ Record Breaker เนี่ย ขอ หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ไหม พูดกันตรงนี้ วันนี้ขอ หนึ่งร้อยสิบสอง ขอ หนึ่งร้อยสิบสอง ผมขอกดตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆได้ไหม ผมขอกดตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆเลย ได้ไหมอีกสองนาทีท่านผู้ชม นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน stream ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ดูย้อนหลังใน YouTube ก็ลงความเห็นกันแล้ว ท่านผู้ชมประมาณ สองหมื่น กว่าคนที่อยู่ใน stream ตอนนี้ลงความเห็นกันแล้ว ว่าจะกด Record Breaker Pack สิบ ครั้งก่อน แล้วเหลืออีก สี่ ครั้งไปกดตัวนู้น โอเคนะ วันนี้ผมเปิดได้ ที โอ อี สอง ได้ชวายนี่มา โอเค กุลิตจงสถิต เออ พี่เลื่อนหน้าจอลง เลื่อนหน้าจอลง อ๋อ ให้มันเห็นเนี่ย ให้มันเห็นตัวไอคอนใช่ปะ เลื่อนหน้าจอให้มันเห็นตัวไอคอนเหรอ เอาเว้ย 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 อยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวไหนบอกแค่นี้ เตรียมโอนเวลใส่อองลี อาร์ไน แจซินโย อยากได้ตัวไหนชี้กันมาเลย ร้อยสิบห้าเว้ย เอาเว้ย กองเชียร์เยอะเว้ยวันนี้ วันนี้กองเชียร์เยอะเว้ย อ่ะ บับ ขอกดตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆ แค่นั้น ร้อยสิบห้า มาสามตัว แค่นั้นบอกเลย ถ้า ร้อยสิบห้า โผล่มาสามตัว แน่นอนคำเดียว
มันล็อกผล
มันล็อกผล แน่ๆ นะฮะ กำไรคนดู ความเกลือคือกำไรคนดู แต่ไม่กำไรกู ยังไงล่ะ กดตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆแค่นั้น หนึ่งร้อยสิบหก ไม่มีนะ มากสุดแค่หนึ่งร้อยสิบห้านะ หนึ่งร้อยสิบหก ไม่น่ามี หนึ่งร้อยสิบหก น่าจะเป็นแบบหนึ่งร้อยแปดบวกกัน เป็นหนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เราจะกดตรง กลางแพ็คที่เป็นสีแดงนี่เลย นะฮะ เราไม่ใช่แบบลีลาแต่อะไร เราจะเราถือเคล็ดเที่ยงคืนกดคลิก มาเลย เที่ยงคืนคลิกหนึ่งร้อยสิบห้าตัวแรกที่เราจะเปิดมาใน การเปิดแพ็คตลอดสองเดือนที่ผ่านมายังไม่มีหนึ่งร้อยสิบสี่ยังไม่มีหนึ่งร้อยสิบห้านะท่านผู้ชม รอคลิกนี้แหละมาพร้อมกันสามตัวเลย โทรบอก อี เอ ก่อน เที่ยงคืนนะอีกห้าวินะนับสาม สอง หนึ่งขอ ทองมาเลยเอาละฮะทองมาแล้วโอ้โห เอ้ย เชลซีใครวะ โอ้โหตอเลส โอ้ตอเลสแต่คุ้มแล้วก็คุ้มแล้วแพงนี้ก็คุ้มแล้ว แต่ไปลุ้นกันว่าเราจะได้พามกี่ตัว เราจะได้พามกี่ตัวในนี้ เราจะได้กี่ตัวท่านผู้ชม แต่มากสุดแค่ร้อยสิบเราต้องไปลุ้นพวกลีเกียวเม่ลุ้นอะไรพวกนี้ต่อไม่มาแต่เอนโดขายได้พวกนี้ขายได้โอเค โอเคขายก่อน ขายก่อนถือว่าเป็นเคส ถ้าร้อยสิบเอ็ดมามันอาจจะลุ้นตัวอื่นได้ ห้าสิบเจ็ด เอ็ม เลยว่ะ เฮ้ยเอาเยอะอยู่นะ เอาเยอะอยู่นะเอนโดขายได้ หก เอ็ม เนี่ยมีคนรับพอดีขายเลย นะครับ ไอตัวพวกเนี้ยไอไอตัวพวกนี้มันแลกได้นี่ร้อยแปดก็เอาไปแลกๆกันนะไปซื้อไปแลกไป นะครับก็ขายได้เพราะว่าตอนนี้มันขายได้ ร้อยเจ็ดขายไม่ได้เหรอร้อยเจ็ดเนี่ยตัวนี้ขายไม่ได้เหรอ มันแลกไม่ได้เหรอ ขายได้ดิเอาไปเอาไปแลกกันไป รับก่อนเฮ้ยยังไม่รับยังไม่รับยังไม่รับมา มา ตัวต่อไป อีกสี่ครั้งท่านผู้ชม เปิดน้อยๆแต่มาแบบเต็มร้อยครับท่าน โอมเทพสามตาแล้วมาดลใจเฮ้ย เปิดสี่แพ็คเลยไหมไม่เอาดีกว่าทีทีละอันดีกว่า คือมันจะไม่มีจริงๆเหรอไอ้ร้อยสิบสี่อ่ะ รอโอ้กดรัวๆลองไปแล้ว เมื่อกี้แพ็คหลอกอันนี้คือแพ็คจริง ขอทองทอง ขอทองทองเฮึบเฮึบ มา ทองจริงๆไอ้เหี้ยโอ้โหชไมเคิลเหรอไม่ใช่ใครวะ โอ้โหเราดู แต่ถือว่าถือว่าใช้ได้ เปิดหัวมาใช้ได้แล้ว เปิดหัวมาใช้ได้แล้ว สองไอคอนวันนี้ สองไอคอนมาแล้ว เปิดหัวได้ดี มีแค่อีกสามครั้งนะ มีแค่อีกสามครั้งนะ แสงมาแค่ลุ้นประเทศอย่างเดียว โอมเทพสันตาระบดลใจ โอมเทพสันตาระบดลใจ เออ เปิดไปที่ตรงกลางเหมือนเดิม ตรงกลางเหมือนจะดีวันนี้ ตรงกลางเหมือนจะดี เฮ้ย ทอง มา เฮ้ย บราซิล โอ้ เรียบร้อยเลย โจลินตันกับกิมาไลท์มีสองตัว แต่ขายได้ ขายได้อยู่ สิบกว่า เอ็ม ได้มั้ง โอ้โห เออ เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันนะ ว่าสรุปแล้วได้กี่ ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวต่อไป เหลืออีกสองตัวนะ เหลืออีกสองตัวนะ เบิร์ดคำซีว่าวแล้วนี่ ไปหาแลนก็ได้ อะไรก็ได้ตอนนี้ เปิดไปที่ Tap to Open ดีกว่า เปิดตรงกลางแบบตามธรรมเนียมของเขา ตามธรรมเนียมของเขา เปิด อี เอ สีทองเหรอ โอเค อี เอ สีทองก็ได้ อี เอ สีทอง มานะลูกพ่อ มานะ อึ๊บ สอนเหรอ โอ้ย คิมินแจ ตัวตัวไหนอะ โอ้โห ร้อยแปด สุดท้าย อี เอ สีทอง กดเลขห้าแล้วสิบห้าลงมา เออ เลขห้าดิ มันต้องเลขห้าดิวะ ตัวสุดท้าย คุ้มไม่คุ้มครับท่านผู้ชม กดที่เผลอ ไม่ได้ กดที่เผลอไม่ได้ ขอทองทองมาก่อน ทองทอง ทองทองท่านผู้ชม ตัวนี้ ตัวนี้ มา โอ้ โอ้โห โครเอเชียมาเลย ทาดิกอีกแล้ว ก็เห็นว่ากูรักมันมากแหละ เข้าใจ มันต้องมา ไปไปสรุป ไปสรุปผลกันครับ ไปสรุปผลกัน เราดู โอ้โหเราดูนี่จะขายยากหน่อยวะ โจลินตัน บอกคำเดียว
มันล็อกผล
โอ้โห พี่คิม พี่คิมก็จะขายยากหน่อย หมด อ่ะสรุปสักนิดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยตอเลสขายออกแล้วห้าสิบหก นะครับห้าสิบหก หกสิบสองหกสิบห้า หกสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด ประมาณ แปดสิบ เอ็ม แปดสิบ เอ็ม นะครับ แปดสิบ เอ็ม ยังไม่รวมไอ้นี่นะยังไม่รวมไอ้นี่นะถ้าขายไอ้นี้ได้ก็ร้อยกว่า เอ็ม ประมาณร้อยกว่า เอ็ม ที่ได้มา อันนี้หกสิบห้ายังเหลือนี่อีกสี่สิบอีกสี่สิบ นะครับแปดสิบบวกหกสิบเท่าไหร่แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับแล้วไปดูคูปอง หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นับอะไรไม่รู้นับผิด คูปองเหรอคูปองมีเท่าไหร่ คูปองมี สามพัน เอง อ่ะ สามพัน กดเลย สามพัน จบจบ ดูดี มาไม่มา กดที่เผลออุ้ย โอ้โหเผลอจริงๆอังกฤษ เอส ซี โอ้โหชัดเลย วัตกิน โอ้โหเกลือแบบเกลือสุดๆแต่ได้มา สาม เอ็ม โอ้ มีอะไรให้กดอีกไหม อันเนี้ยไอ้แต้มแรงแต้มแรงนี่ผมไม่มีแล้วนะแต้มแรงมีอันนี้อันหนึ่งอะร้อยแปดดูดิร้อยแปดบวก ได้อะไร ตัวทองประกาศแล้วอิตาลี แอล ดับเบิลยู ไข่วะเนี่ย โบลินี่โอ้โห ให้ตายเถอะ พอกันที เอ่อเอาไปขายไปขาย อ่ะร้อยกว่า เอ็ม นะที่ได้มาเกือบสองร้อย เอ็ม คุ้มไหมวะ อันนี้น่าจะขายได้เลยรีพอดี โชคดีไปโรดิโก้ นี่ก็น่าจะขายได้อีกไม่นาน เอมโบโล อ่ะทาดีขายได้แล้ว วัดกินขายได้แล้ว น่าจะได้กุลิตแล้วนะเนี่ย ขายออกหมดได้ได้กุลิตแล้วนะ กุลิตพันสามขึ้นอีกแล้ว รอพันท้วนแล้วกันนะ โหอานายพันท้วนว่ะ พันหกสิบว่ะ เดี๋ยวผมจะขายด็อกบาร์ซื้อลินิเกอร์ในลีน่านะครับ ลืมดูทีมพี่ชาย อ่ะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับทางด้านของ YouTube นะครับ สรุปแล้วก็เกือบ สองร้อยเอ็ม ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม ถือว่าเกลือ ใช่ไหม ถือว่าเกลือ จานแบงค์บอก